สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรก็มาดูเด็กๆของเรานั่นเอง พุ้นน่ะเห็นบ่ มื้อวานออก มื้อนี้แตกขึ้นแล้ว พุ้นน่ะเห็นบ่ พุ้นน่ะ อันนี้กวางตุ้งดอกที่เราปลูกกันไว้เด้อ นี่เห็นไหม ตอนนี้เพิ่นก็ มื้อวานน่ะหดน้ำตอนเย็น นี่ตอนค่ำๆเกือบมืดแล้วแหละ เมื่อวานนี่เห็นไหม ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นแล้ว ฝั่งนี้ก็นี่ อันนี้ผักกาดหิน ผักกาดหินก็เริ่มมีงอกให้เห็นหลายเติบแล้ว พุ้นน่ะเห็นบ่ อันนี้ผักกาดหินของเราเด้อ นี่มะเขือข่อยกะ นี่ อันนี้ก็มะเขือกำลังเป็นหน่วย สองหน่วยต้นนี้ ต้นพุ้นก็สองสามหน่วย เห็นบ่พุ้นน่ะ มะเขือบ้านเราเอง นี่ ตอนนี้ก็พุ้นน่ะ เห็นบ่ ผักกาดหิน เดี๋ยว มาดูผักชีลาวขึ้นหรือยัง บ่ทันเห็น โอ้ แตกแล้ว แตกแล้ว ขึ้นมาแล้วผักชีลาว นั่นเห็นบ่ อันนี้คือต้นผักชีลาวเด้อ กำลังงอก เพิ่นกำลังงอกขึ้นมาแล้ว โอ้ย ตามมาติดๆแล้ว ผักชีลาวกำลังงอก หอมป้อม หอมป้อมเด้อบัดนี้ อันนี้ก็บ่ทันแตกอยู่ บ่ทันออก บ่ทันออก เออ ออกแล้ว ออกแล้ว กำลัง นี่ เพิ่นกำลังแตกมาแล้วเนี่ย หอมป้อมเนี่ย นี่เห็นบ่ ผักชีเห็นไหม นี่แตกมาแล้วหนึ่งต้นเด้อ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะทยอยงอกขึ้นมา ตอนนี้ก็เช้าๆ บักเขือ บักพริก ดอกแค กะเพรา นี่บ้านเราเอง เห็นปะ นะ บรรยากาศ อันนี้ก็สระหน้าบ้านเราเด้อ นะ น้ำก็เริ่มใสแล้ว มาเบิ่งเด็กๆหน่อย กำลังแตกใบ นี่ ตอนนี้ข้าวอยู่ข้างสระก็กำลังออกรวงเลย เห็นบ่พุ้นนะ ขอบทางพุ้นก็มีเด้พุ้นนะ เห็นบ่ ฝั่งทางพุ้นนะ ก็กำลังออกรวงคือกัน แต่ว่าพี่เพชรจะไม่เก็บหรอก เพราะว่าจะเอาไว้ให้ปลา ให้ปลาเพิ่น ปลาอยู่ในบ่อนี่ไหม นี่ ตอนนี้น้ำในบ่อแล้วก็เริ่มใสแล้ว นี่ชะอมวันนั้นพี่เพชรก็มาตัดใบเพิ่นออกเด้อ จะให้เพิ่นแตกยอดใหม่ นี่เพิ่นกำลังตั้งลำอยู่ เห็นบ่ ตั้งลำเพื่อจะแตกยอดใหม่ ผักบุ้งอยู่ในสระกะ พี่เพชรเดี๋ยวจะไปหามาปลูกอีกอยู่ นี่เพราะว่าเอาไว้ให้ปลากิน ปลากินผัก กินพืช นี่ ตอนนี้พี่เพชรก็มาอยู่ตรง <coughs> ทางเข้าแล้วเด้อ นี่พามาเบิ่งต้นหมากลิ้นฟ้า นี่พี่เพชรปลูกหมากลิ้นฟ้าไว้ เพิ่นสิรอดบ่บุเนี่ย รอดก็รอด คันบ่รอดก็ซ่าง เพราะว่าเราคอยดูแลรดน้ำเพิ่นอยู่ นี่อันนี้คือสวน สวนเล็กๆ ที่พี่เพชรย้ายต้นไม้มาลงไว้เด้อ นี่ เอาไว้ให้เพิ่นโตกว่านี้ก่อน เราก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ ละ เลี้ยงแล้วคอยดูแลต้นไม้ไปเรื่อยๆ นี่ตอนนี้ก็ มื้อนี้แดดเยอะ กำลังแดดแล้ว แต่ว่ามีลม อากาศเปลี่ยน อากาศเริ่มเย็นแล้ว สิเข้าฤดูหนาวแล้ว เพราะว่าสัมผัสถึงความเย็นได้ตั้งแต่เมื่อวาน อากาศมันเย็น ลมช่วยๆ มา ลมหนาว นั่นเอง เพิ่นกำลังสิเปลี่ยนฤดู อากาศก็สิเข้าหน้าหนาว อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นหมากลิ้นฟ้า นี่ พี่เพชรปลูกไว้สองต้นเด้อ พยายามรดน้ำเพิ่นบ่อยๆ จะให้เพิ่นรอด อันนี้ก็ดอกแคนา แคป่า นี่เห็นไหม ดอกสีขาวเอาไว้ลวก กินกับป่นกับแจ่วก็ได้นี่ นี่เห็นไหม ต้นไม้บ้านเราเด้อนี่ โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆ เราเด้อ คลิปนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย